แม้แดดจะจ้าสักเพียงใดแค่2 โมงฝ่าๆเช้าวันที่ 28 มิถุนายน 2566 ความแห้งแล้งก็ยังเกิดขึ้น ดิน หญ้าแทบไม่ขึ้น แต่ โหระพา แค่ต้นเดียวครับ ก็อยู่ได้ เพราะ ใช้การ บำรุงดินด้วยปุ๋ยคอก มาก่อน และลด ด้วยน้ำหมัก ต่างๆที่เรามี เช่นน้ำหมัก น้ำเสาข้าว หรือฮอร์โมนไข่มาราดรด บริเวณรอบดินนี้เขาก็จะ บำรุงดินให้ร่วนซุย โหระพาจึงรอด แม้น้ำจะไม่มีลด น้ำเค็ม ได้อาศัยฝนปล่อยๆ มาบ้างวันละ นานๆครั้ง วันละ สัก5 นาที แค่ยิ้มยิ้ม ลงมาแค่นั้นครับ โหระพาก็ พออยู่ได้เพราะ แต่ถ้าปลูกใหม่ก็ต้องตายครับเพราะรากเขายัง ไม่ชินกับดิน แต่นี่รากเขาลงลึก ลงไปถึงดินข้างล่าง ที่ยังมีความชื้นถ้าเราขุดลงไปมีความชื้น แม้ดินข้างบน จะแข็ง เพราะไม่มีน้ำลดครับน้ำในบ่อมีแต่เค็ม เอามาลดก็ตาย ต้นนี้ ก็งาม ได้เอาไม้ปักไว้ครับเข้าเอ็น ก็ปล่อยให้เอ็นไปนะครับอย่าไปจับตั้งเพราะราก เขาจะเขยินมาได้ เขาก็จะแตกกิ่งตั้งขึ้นมาต่อ ต้นไม้ก็ต้องหาทางเอาชีวิตรอด เราไม่ได้เด็ดดอกเราต้องเด็ดดอกนะครับ ผึ้งก็มาอาศัย ดูดเกสร หาน้ำหวาน ก็ไม่รู้ว่ามีน้ำหวานหรือไม่ แต่ด้วยความแห้งแล้งเขาก็ มาตอมแม้แต่โหระพา นี่ครับบินกัน หึงเลย แต่เขาไม่ตอกเราเพราะชิน เราจะเข้ามาดูในสวนประจำ นี่ครับทำแปลงใหม่ไว้ ดินก็ยังแห้งแล้ง มีแค่โหระพาที่ยัง ในแปลงนี้ที่ยังรอด ยังพอเด็ด ไปทำกับข้าวได้ โหระพากินแล้วก็มีประโยชน์นะครับ สามารถทำให้เจริญอาหาร ขับลม ทำให้ย่อยง่าย ย่อยอาหารง่าย ใบเขาจะหอมครับ มีน้ำมันหอมระเหยจึงหอม ใส่อาหารอะไรก็อร่อย จะแกง เนื้อแกง กุ้ง แกงกะทิอร่อยหมดครับ เอาไปเด็ดใส่ก๋วยเตี๋ยว ก็อร่อย และบำรุงสุขภาพไปด้วย ก็ควรปลูกไว้ ในสวนหรือประจำบ้านเพื่อเอาไว้กิน ถ้าปลูกมากก็ขายครับ นี่ครับบรรยากาศที่หญ้ายังเขียว เพราะหญ้า ทนความแล้งได้มากที่สุด แม้แล้งก็ไม่ตาย